เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับโปรเจกต์ Pionex Bot Trade ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัว Pionex นะเพื่อนๆนะเนื่องจากผมเอ่อไม่ ไม่ได้ไม่ได้แลกเหรียญเลยนะครับเข้ามาในไม่ได้เติมพอร์ตเลยนะก็วันนี้จะเป็นในเรื่องของในเวงบน้อยละกันนะครับก็วันนี้น่าตั้งใจมาเปิดตัวของ Dogecoin ดูละกันนะเพื่อนๆนะเราลองไปเล่นเหรียญมีมสักนิดนึงนะครับเปิดวันนี้จะเป็นไม่ได้เป็นตัวของบอทเอ่อ Infinity Grid นะครับจะเป็นตัวของบอทเทรดปกติเลยนะเพื่อนๆนะที่ผมเคยเปิดไปในตัวของ Bitcoin นั่นเองนะครับสองคลิปก่อนหน้านั้นนะครับเป็นตัวของ Ether แล้วก็เป็นตัวของ Bitcoin เนี่ยเปิดตัวของ Infinity Grid นะครับเนื่องจากผมไปเห็นความจริงมานะครับหรือไปลองมาเพื่อนๆถ้างบหนึ่งร้อยดอลขึ้นนะครับเปิดตัวของ Infinity Grid Bot เนี่ยเป็นอะไรที่ very good มากนะครับเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยผมลองคำนวณดูนะเพื่อนๆนะถ้าแบบมีเวแบบ หนึ่งพัน ดอลหรือว่ามีเงินเยอะมากนะครับเพื่อนๆจะได้แบบ profit เอ่อ profit ที่มันได้กำไรออกมาแล้วนะครับก็ประมาณสี่สิบกว่าดอลเลยนะเพื่อนๆนะอันนี้คือแม่งดีมากนะครับต้องบอกจริงๆพอร์ตนี้ไม่มีเอ่อพอร์ตนี้ไม่มีเงินอะไรอย่างอื่นเติมเข้ามาเลยนะเพื่อนๆนะอันนี้จะเป็นเงินจากการเล่นเกมนะครับเนื่องจากผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเหรียญนะครับช่วงอาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะครับก็เนื่องจากไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะเล่นน้อยด้วยก็เลย <laughs> ฟาร์มได้ประมาณนี้แหละนะครับสี่สิบดอลนะจริงๆมันก็ได้เยอะกว่านี้แหละเพื่อนๆนะครับก็แบ่งเอาไปเติมเกมอื่นๆบ้าง <laughs> โอเคนะครับก็เนื่องจากตัวของ Dogecoin เนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า เอ่อในเรื่องของตัวกราฟนะมันสามารถแบ่งครึ่งหนึ่งได้นะครับมันอยู่ใน way ประมาณเนี้ยก็สามารถเล่น sideway ได้อยู่นะครับก็สี่สิบดอลผมว่าน่าจะพอถ้าเป็นตัวของเอ่อ Grid นะครับ trading bot ไอตัวนี้นะยังไงมันพออยู่แล้วเพื่อนๆแต่ถ้าใครที่แบบไม่อยากจะคิดในเรื่องของการตั้งกราฟเองเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวของ เอ ไอ นะครับให้มันสร้างได้เพื่อนๆอันนี้คือตัวของ เอ พี วาย นะครับสองร้อยห้าสิบเอ็ดถามว่ามันเป็นจริงไหมอันนี้มันก็คำนวณจากกราฟในตอนนี้นะครับโดยค่าเฉลี่ยของตัวกราฟแต่ผมลองดูแล้วมันตรงอยู่นะครับตรงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะครับไม่ไม่ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ก็ถือว่าตรงนะครับเพราะผมเคยเปิดไปในช่วงหนึ่งนะครับกำไร ของเว็บเนี้ยถือว่าดีมากนะครับคือมันเหมาะสำหรับคนงบน้อยด้วยงบมากด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า แบ่งพอร์ตไว้ก็ดีเช่นกันนะเพื่อนๆนะแต่ผมเห็นคนเล่นตัวของแพลตฟอร์มตัวของ Pionex นะโอ้โหสาม สามหมื่นดอลนะเพื่อนๆนะครับต่างประเทศเนี่ยก็เล่นเว็บนี้กันเยอะนะครับเนื่องจากในการปล่อยเนี่ยมัน กินในเรื่องของตัว เอ พี วาย ได้ดีนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆเห็น สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้คงให้ตัวของ ChatGPT คำนวณให้แล้วใช่ปะถ้าเออรายได้มันได้เท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมีในเรื่องของการติดลบด้วยนะครับโอกาสติดลบคือ สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะครับแต่โอกาสติดลบคือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเป็น test เป็นตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเอ่อเงื่อนไขขั้นต่ำของมันนะครับจะอยู่ที่เอ่อสิบเก้านะครับ สิบเก้าจุดสามแปด นะจริงๆผมแนะนำเพื่อนๆให้เป็นเลขกลมๆนะครับเอ่อตอนนี้คือในพอร์ตของผมเนี่ยเอ่อเพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีทั้งหมด ห้าสิบ เก้าจุดเจ็ด มันก็คือตัวของดอลลาร์ที่มันซื้อขายซื้อขายนะครับ ที่มันเป็นกราฟแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูเนี่ยครับมันก็ซื้อขายเขียวซื้อแดงขายนะครับเนี่ยถ้าเป็นตัวของที่ผมเปิดไปเนี่ยบิตคอยน์นี่ผมยังไม่ได้ปิดเลยนะเออบิตคอยน์นี้จริงๆมันสามารถเช็คเวลาได้นะครับว่าเปิดมากี่วันแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูไอตัวนี้ผมเปิดมาทั้งหมดยี่สิบห้าวันนะครับยี่สิบห้าวันแต่ถ้าตัวที่ดีที่สุดคือตัวนี้นะครับตัวนี้เปิดมาสิบวันนะได้มาสี่ดอลนะครับก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆนะครับถ้าแบบคิดเป็นค่าเฉลี่ยมันก็ดีมากอะนะเอองบแค่หนึ่งร้อยห้าสิบดอลนะครับอันนี้มันหักค่าภาษีไปอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปหน้าเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับก็เขียวซื้อแดงขายประมาณนี้เลยนะครับแต่ที่เราจะใช้ก็คือจะใช้ฟังก์ชันคล้ายๆแบบนี้อันนี้ที่ผมไม่ปิดเพราะว่ามันมาอยู่ sideway ตรงนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะแต่ถ้าไอ้แท่งเนี้ยคือได้กำไรเยอะมากนะครับอ่าก็นี่ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของตัวเอ่อรายได้ที่มันขึ้นมานะครับคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเปิดไปนะครับมันจะอยู่ที่มันไม่ถึงสามร้อยดอลนะถ้าถ้าใครดูคลิปนั้นนะครับเพื่อจะสังเกตไหมครับว่าพอร์ตมันโตขึ้นมาเรื่อยๆที่ผมไม่รีบเติมอ่ะผมอยากดูการเติบโตของพอร์ตแต่จริงๆมันมีร่วงด้วยนะนะครับมันมีร่วงด้วยแต่ถ้าต่อวันที่ได้ก็คือตกเฉลี่ยวันละหนึ่งดอลอ่ะเพื่อนๆในเรื่องของตัวพอร์ตเอ่อสามร้อยดอลนะครับก็ถ้าสิบดอลก็อาจจะต้องสาม สามพันดอลได้ปะนะครับร้อยดอลก็ต้องสาม สามหมื่นดอล <laughs> ละเป็นล้านเลยเหรอพี่นะครับอ่ะเห็นปะอันนี้คือสภาพตลาดที่มันขึ้นแล้วก็เป็นในเรื่องของตัวบอทกิจนะครับมันก็คือ profit ที่มันออกมาจริงๆนะก็ถือว่าเออได้อยู่นะครับไม่ไม่เสียหายอะไรมากเพื่อนๆจะสังเกตว่าช่วงหนึ่งผมจะขยันมากขยันฟาร์มเห็นไหมครับฟาร์มแล้วก็เติมเนี่ยตรงนี้เติมแป๊บแล้วก็ตรงนี้ลงคลิปถี่ใช่ปะแล้วก็ห่างแล้วก็ปุ๊บโอ้โหอันนี้นานมากเลยนะแล้วก็ค่อยมาเออเป็นแง่งขึ้นนิดนึงนะครับก็หวังว่ามันจะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวของพอร์ตนี้ก็เพื่อนๆก็ฝากเป็นเป้าหมายให้กับผมหน่อยละกันนะเออก็สามห้าห้านะครับก็เดี๋ยวอีกคลิปหน้าน่าจะประมาณสาม สามเจ็ดศูนย์นะครับสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดห้าประมาณเนี้ยนะครับผมว่าไม่น่าจะถึงสี่หรอกถ้ากำไรถึงสี่มันก็เกินไปใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปตัวของน้องหมากันดีกว่าก็น้องหมา Dogecoin นะครับก็จริงๆผมมาชอบเหรียญนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเพื่อนๆแต่แค่ว่าเออเนาะมันก็อยากจะซื้อตัวของ Ether กับ Bitcoin เก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมจะเป็นใช้เออเป็น Copy นะครับแต่เพื่อนๆสามารถดูที่เขาตั้งได้นะขั้นต่ำที่เขาตั้งนะครับก็คือมันจะเป็นเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดสองแปด นะอันนี้เราจะใส่ไปทั้งหมดสี่สิบนะครับเอ่อจริงๆเรามีทั้งหมดห้าสิบเก้าเดี๋ยวผมจะเหลือไว้เก้าแล้วกันนะครับให้มาลงตัวแล้วกันนะครับห้าสิบแล้วกันทีนี้ตัวนี้จะเปิดห้าสิบอ่ะเราเปิดไปเลยนะครับมันก็จะแบ่งเป็นตัวเงินไว้นะครับนี่เราจะเปิดไอตัว Doge ต่อนะครับ มันก็จะเป็นตารางแบบนี้ อ่ะโอเค ก็มาเอ่อถ้ามัน sideway อยู่ประมาณตรงเนี้ยเพื่อนๆ ก็จะได้กินเรื่อยๆ อย่างเอ่ออย่าลืมนะครับ ถ้านะครับ ถ้า Doge ลงแปลว่าเราดอย ถ้า Doge ขึ้นแปลว่าเรากำไรนะครับ ก็ไอตัวของกิจเหมาะกับ sideway นะบอทบอทนี้ไม่ได้เป็นบอท to the moon นะเพื่อนๆนะ มันเหมาะแบบ sideway กินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยสมมติถ้ามันเป็นกรอบเนี่ยเพื่อนๆ ตรงนี้หัวใช่ปะเอ่อทุกคนกินอยู่กรอบเนี่ยลองคำนวณดิ โอ้อิ่มๆเลยนะใช่ปะกรอบนี้หรือว่าถ้าเอาแบบใหญ่ๆเลย เอาสักสิบสองชั่วโมงเนี่ยถ้ากรอบใหญ่ๆเลย ก็ก็กินได้อยู่อะครับเนี่ยจุดเนี้ยถึงจุดเนี้ยนะครับ ถ้าแบ่งเป็นตรงตรงกลางนะ ถ้าแบบเราหาจังหวะที่แบ่งตรงกลางได้ แล้วมันอยู่ใน sideway แต่นี่คือไม่ได้อยู่ใน sideway นะครับ พอเราดู สิบสอง ชั่วโมงละ เห็นปะไม่ได้ sideway เลย มันเป็นกราฟที่แบบอะไรวะหน้า <laughs> เออ ผมมาดูอย่างนี้ผมก็งงอยู่นะเนี่ยมันเป็นกราฟอะไรโหดูมันขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะมีเปรียบเทียบไหมเนี่ย sideway เนี่ย น่าจะ sideway ก้อนนี้ไหม <laughs> เออ แต่พอมาดูอย่างนี้คือแบบภูเขาลูกนั้น เออ แล้วก็ภูเขาลูกนี้ใช่ปะนะครับ ผมว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นแบบเงี้ยนะครับปึ๊บแล้วก็ขึ้นใช่ปะ ขึ้นไต่ขึ้นนะครับ Doge ก็ถือว่าเป็น community ที่แข็งแรงมากนะเหรียญนี้นะครับ เหรียญมีมนี้อีลอนมัสชอบที่สุด <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Pionex ถ้าเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองหลังไมค์มาคุยกันได้นะครับเออแบบว่าแบบอยากได้รายละเอียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันดู ก็หวังว่าพอร์ตนี้จะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเหรียญเอ่อตามที่ผมอยากซื้อละหมายถึงแบบเหรียญที่แบบเออเฮ้ย Doge คราวหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนไปเหรียญอื่นบ้างนะครับ มันซื้อกระจายเหรียญ การซื้อกระจายเหรียญไม่ดีนะเพื่อนๆ แต่แค่ว่ามันได้ในเรื่องของตัวคอนเทนต์เฉยๆนะ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเหรียญโซแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปมันจะได้มีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ นี่โซตรงเนี้ยคืออิ่มๆเลยแท่งเนี่ย คือถ้ากรอบเนี้ยถ้าเราตั้งเสร็จแล้วมันขึ้น มันขึ้นเสร็จเราปิดใช่ปะเราปิดเอาไปตั้งกรอบใหม่ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมแนะนำให้ใช้ Infinity ดีกว่า เออโหแต่ทรงนี้คือกราฟ อันนี้คือท้าย อันนี้คือนี่ใช่ปะกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ ก็ได้นะ ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคอยู่เลยนะ เออ ก็น่าตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่างบจะเท่าไหร่ งบ ห้าสิบ ดอลวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า